แต่ว่ามันข่อยบ่เฮ็ด
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดินทางมาแต่ไสก่อค่ะมื้อนี้
เดินทางมาแต่ทางอำเภอทุ่งฝน ทางพิบูลรักษ์พู้นล่ะจ้า
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ได้ยินเพิ่นว่านี่ไอ้เพิ่นรักษาปวดแข้งปวดขานี่ล่ะ ก็เลยมา มาแล้วก็มาเห็นอยู่ดอก
ค่ะ
ช่วงให้เซาซะ
เห็น แต่ว่า
หลายปวด
มาบ่ทันออกลูก
มาบ่ทันเพิ่นออกลูกดอก จัก 5 จัก 10 นาทีนี่ล่ะ
ขาดจัก 10 นาทีติค่ะ บ่อยากเบิ่งตอนคลอดนี่ต้องเบิ่งในช่องพรพารวยไปเด้อ
อยากเห็น พอดีมาเห็นนั่น พรพารวยก็อยู่ทางบ้านเดียวกันนะจ๊ะ
ค่ะ
ทางพิบูลรักษ์ ทางบ้านโนนสมบูรณ์พู้นล่ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาเห็นแล้วล่ะ ช่วงให้เซาซะปวดขาหลาย
เศร้ากันโดนมาตะโกนตะไกล
ค่ะ เป็นจังได๋ก็ได้สันยาไป ได้กินยา
แล้ว
บ่ เป็นจังได๋ก็อาการ
ออกฮ้อน ออกฮ้อนตีนนี่แหละ
อาการนี่คือปวด
กินแล้วก็ไข้แล้วแม่ เบาลงแล้วแม่
เออ โอ้ สาธุ สาธุ ให้ได้เซา
ช่วงนั้นยังออกฮ้อนแวบๆอยู่ บัดนี้ก็เบาลง เบาลง เบาลงแล้ว
หัวมัน หัวมันเบา มันเป็นยาวิเศษอีหลีเลยเด้นี่เนาะ
ว่า
เซาสั่นปวด
ยาวิเศษแท้นี่
เออ
แต่ว่าคันเตะขาปึ้งๆได้นี่แฮงสิคัก
โอ้ คันคุณพี่เพิ่นเตะขาปึ้งได้นี่แสดงว่าใส่ได้เลย
อยากเซาหลายๆ เดี๋ยวนี้ จนดันด้นมาล่ะ อยู่ไกลปานใดก็ดันด้นมา
อธิษฐานเอาเด้อก่อนเด้อพ่อเด้อ อธิษฐานให้ส่วงให้เซาก่อนค่อยกิน
ประจำอยู่พี้ล่ะติ
จังว่า
มาฮอดแต่ฮอดมื้อเช้านี้เด้ มาฮอดเกือบ 40 โมงพุ้นน่ะ
ที่บ้านซ่าหาบ้านลือก็ว่าดี จังว่า
ผู้ใดมาเห็นแล้วก็จังค่อยอันนี้ดอก โอ้ นี่มาเห็นแล้ว
ค่ะ
จังว่าใหญ่ปะ เฮาไปลองก่อนหมู่เฮาไป
เออ
หมู่อยากมาหลาย
เฮาเชื่อแล้วเฮาค่อยไป
หมู่อยากมาหลาย แต่ว่าให้มานำคน มาก่อน
เฮาเชื่อเฮาค่อยมาซั่นดอก
เออ แม่นๆ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เชื่อเฮา
โอ้ แต่ว่า
เฮาก็ดีล่ะ
เออ เออ ขาออกฮ้อนออกหยังก็เซา
จ้ะ มันก็อ่อนลง อ่อนลง วืบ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 ลงนี่แหม มันออกฮ้อนแหม
อธิษฐานอยู่ล่ะ อยากเซา อยากย่างได้ อยากแข็งแรง
อยากแข็งแรงเนาะ
ฮ้อน เป็นอยู่นี่ปี 6 เดือนแล้ว
ว่า
เพิ่นก็ว่าดูกทับเส้นล่ะ แต่ว่าก็อยากมาเห็น อยากมารักษา
ค่ะ เอฟซีหลายๆท่านก็บอกว่าแอดเป็นกระดูกทับเส้นอีหยังรักษาได้บ่หยังซี้ล่ะ เฮาก็บอกว่าเอาเห็นเพิ่น
แล้วก็เป็นกระดูกทับเส้น
ค่ะ นี่แหละเด้อค่ะ พี่น้องผู้ใดอยากมาก็ค่อยมา
เฮาปวด เฮาว่าอยากหม่องใดมันดี หม่องใดโอเค หม่องใดรักษาได้ เฮาก็อยากมาจังซี้นะ
ค่ะ
เออ หม่องใดว่าเฮาสิหายปวดได้ เฮาก็อยากมา ไกลปานใดก็ดันด้นมา เออ เอาซะเลยเด้อจ้า สิกลับ
ค่ะ เอา เดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย เดี๋ยวก็สินำไปเฮ็ดข่าวทางพุ้นอีกคือกันล่ะ
ค่ะ มันดีใจไปเฮ็ดข่าว
เออ ได้ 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 เดี๋ยวตามไป
ไปเฮ็ดข่าว
ค่ะ สาธุ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยาย แม่ยาย สวัสดีค่ะ แม่ยายจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณยายมาแต่บ้านใด
บ้านหนองหิ่ง
มาแต่หนองหิ่ง
จ้ะ
เป็นหยังบัดนี้มารักษานี่
ปวดขา ตาก็มัว
มาทันได้เห็นเพิ่นออกคลอดลูกบ่บางอย่างนี่
มันคนหลายเลยบ่เข้ามาเลยรวม
โอ้ แม่ <laughs> คนหลุมหลายโพดเนาะ
มันแต่เพิ่น
เอาบัดนี้มีแต่สาววัยรุ่นเด้อนี่พี่น้องมานี่ ค่อยๆ ย่างเด้อคุณยายเด้อ เอานี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อีกรถหนึ่งพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแอดสิไปถ่ายก่อน แหม่มพาโชค พรเจริญมานี่ก็ใช่เลยนะพ่อ
บ้านใหม่สามัคคี
เออ มันอยู่ไฟแดงน่ะ ป้ายใหญ่บักใหญ่เลยค่ะ
แล้วเขามาฮอดที่แยกนี่
เจ้าเด้อ
อันครอบครัวเดียวกันแต่งขันเดียวบ่ค่ะ
บ่ บ่ คนละคนได้แม่ คนละคน คนละอัน คนละอัน ค่ะ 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 เดินทางปลอดภัยนะ ค่ะ ค่ะ บัดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียดายแต่บัดนี้ตอนเพิ่นคลอดมื้อนี้ถ่ายให้เบิ่งจ๋าๆ ต้องเข้าไปเบิ่งในคลิปเด้อบาดนี่ แม่น เดี๋ยวสิไปลงค่ะ คลอดแล้วแม่ คลอดตอน 10 โมงกว่าๆ เกือบ 11 โมงค่ะ ก็พี่น้องเฮาก็มาเบิ่ง มาแต่ไสเนาะค่ะคุณแม่
มาแต่โนนสว่างจ้า
โอ้ โนนสว่าง โนนสว่างนี่บ่ไกลเด้
โนนสว่างเลยไปบึงกาฬทางไป
โอ้
บ้านหนองหอคำพุ่นแม่
ค่ะ ค่ะ โอ้ ทางไปหอคำเนาะ
จ้า
ค่ะ มาคันรถหนึ่งแม่นมาได้นี่บ่แม่
จ้า เอารถบัสมา
เอารถบัสมาเลยนะ อ๋อ ค่ะ เสียดายนะแม่ มาบ่ทัน
โอ้ เพิ่นคลอดแล้ว
คลอดตอน 11 เกือบ 11 โมง 10 โมงกว่าเกือบ 11 โมงค่ะ
จ้า
เพิ่นมักบักฮุ่ง ผู้ใดมีบักฮุ่งหลายๆ ก็เอามานำเด้อ บักฮุ่ง สันไส้ สินไส้นะมักบักฮุ่ง
สินไส้มัก
เออ 098 16 09 155 ไอดีไลน์ก็อันเดียวกันเด้อ แอดมาเลยค่ะ ค่ะเนาะ ค่ะ แอดไลน์มาค่ะ หาจังได๋สิพาไปหาทัวร์บ่อนคักๆ
เบอร์ที่
แม่
มาจากหนองหิ่ง
มาจากหนองหิ่ง กลับแล้วเนาะ ได้กินยาแล้วเนาะ กินยาแล้วเป็นจังไดคุณยาย
ดีอยู่ล่ะ
โอ้
แต่เก่าหั่นน่ะ
โอ้ ซาแต่เก่าดีอยู่ โอ้ย
มื้อนี้เพิ่นบ่มีกำลัง
โอ้ เพิ่นเมื่อยเนาะแม่เนาะ เพราะว่าคลอดลูก เอา ค่ะ เดินทางปลอดภัยคุณแม่ค่ะ ค่ะ จ้า ค่อยไปค่อยมาแม่ เอา ซื้อมาเบิดล่ะ ซื้อ มื้อนี้
อันที่ดวง นำกันได้บ่ อันที่รักษาก็คือดวงนี่ได้บ่
คนละขันเด้อแม่เด้อ คนละขัน ค่ะ ขันหนึ่งเฮาดูดวง ขันหนึ่งบูชายาแม่
มันมานำกันสองคนเหรอกับตา
ค่ะ ก็ดวงไอ้ธาตุไผธาตุมัน เป็นหยังมากกว่าแม่ อันมารักษานี่บาดนี้
โอ้ย เจ็บปวด
มา ลูกถือให้แม่ เอ้ย
หามาให้มันได้
24 บ่
ไม่ใหญ่มา
มานำเพิ่นนี่ล่ะ มานำเพิ่นนี่ เบาหวานเบาสูง
เบาหวาน รักษาบ่
เออ จะค่อยเอาขัน เดี๋ยวเพิ่นก็ออกมา
เทียนลาว
เทียนลาวเด้
เฮ้ย เขาบูชาอยู่นี่บ่ได้บ่เงิน เขาไปแลกอยู่นี่บ่ได้บ่เงิน
พ่อบ่ได้เทียนเจ้าหั่น
ต้องมื้อหน้าแม่ ต้องมื้อหน้า มื้อนี้เพิ่นเมื่อย เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยฝากพรพารวยมาเบิ่งให้
อันมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ดูดวงบ่จ๊ะ
มื้อนี้กำลังอ่อน
รักษา
เออ แม่น กินแต่ยา เพราะว่ามีหัวแต่คลอดลูก
คนหน่อยเนาะ
แม่น มาบ่ทันน้อยเดียว เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเพิ่นคลอดจังใด เดี๋ยวลงตามช่องยูทูบพรพารวยไว้เด้อแม่เด้อ เพราะว่ามื้อนี้ลง
เบิ่งอยู่พรพารวย
ค่ะ
โอ้ย จะแม่นเฮาเนาะ จะแม่นมาบ่ทัน
มันจะออกแล้วว่าหั่น แม่น ประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ
ออกเลยวันที่ 15 ค่ำ
15 ค่ำเป็นวันพระได้มื้อนี้เพิ่นก็เลยคลอด
อันผู้เพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขา เป็นเส้นเป็นเอ็น มารักษาเพิ่นได้บ่
ได้ค่ะ แต่หามลงรถก็เซาได้แม่ หาม
บ่
ไปเลยได้แม่ ผู้ใดแต่งขันแล้วไปกินยา ฮะ
มันต้องใส่พานเท่าไหร่
โอ้ 500 บ่ ก็สิบ่มีอยู่หวะพ่อ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นหัวแต่คลอดลูก เพิ่นสิย่างแหน่จักหน่อย เดี๋ยวค่ำๆเด้อสิลงให้เบิ่งดอกค่ะ
เพิ่นจังเบิ่งดวงให้
ฮะ มื้อหน้าก็เบิ่งได้เลย มื้อนี้เพิ่นคลอดลูกเพิ่นเมื่อยซื่อๆ
มื้อนี้คลอดจักแท่ง
ฮะ
คลอดจักแท่ง
สอง
สองแท่ง
เออ ผู้นั้นน่ะเพิ่นดึงออกมาแล้วเพิ่นก็เอาตบใส่หัวโลด เออ มันเป็นขาวๆออกมา
อี
แม่นี่บ่เป็นแม่ยาย
เดี๋ยวเบิ่งในช่องไทยชัดเจนอยู่ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง แต่ตอนนี้ลงทันได้ คลื่นบ่มี อยู่นี่บ่มีคลื่น
แม่เจ้าเรียนจังได๋แม่ นี่บ่แม่
เออ จังซั่นก็ได้ 20 บาทก็ได้ เกินบ่เป็นหยัง แต่ว่าอย่าขาด 124 บาท ค่ะ 124
124 บาท
อันนี้เฉพาะขันยาแม่ เฉพาะขันยา
ดวงเท่าไหร่
ดีนั่นละ
น้ำเป็นรสชาติที่ไหนแม่
น้ำธรรมดาเฮานี่ละ บอกเพิ่นว่าเป็นความดันเบาหวาน ช่วงให้เซาเด้อ มาตะกองตะไก่เฮาก็ว่าจังล่ะเนาะ
ค่ะ ปู่ เอ้ย แม่ค่ะ
เดี๋ยวไปหาเทียนก่อนเด้อ เทียน
เอามาให้เฮานำแน่
เทียนอยู่หั่นเบิดแล้วบ่
อัน
ได้ใจเทียนมาหาแม่ของสีแม่หั่นน่ะ
เอามาให้นำแน่เด้อ เทียนเด้อ
อ๋อ บ้านแอดมินเนี่ยนี่ มาแต่บ้านแอดมินพุ้นนี่
อยู่อำเภอประจักษ์
เออ อยู่ใกล้ๆ กัน อันนี้อยู่บ้านเสียบเชียงแหว
บ้านเสียบเชียงแหวก็ออกไปจากบ้านโพนทองไปนั่นก็บ่ไกลเด้
ค่ะ โพนทองโพนสาไปนั่นล่ะ ค่ะ ติดกับโพนสาแล้วพ่อ
นี่พ่อสัญญากินยาแล้วบ่คะนี่
กินแล้ว
กินแล้วเป็นจังได๋
ค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็พี่น้องป้องปายเฮาก็หลั่งไหลมารักษา ก็มื้อนี้มีทีเด็ดก็คือเฮาได้เห็นสดๆ น้องหนูดีคลอดลูกเป็นไม้เป็นจังใดเนาะค่ะ ก็ตามคลิปแอดได้เลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่าน มีแต่คำว่าเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ